พอดีมาวิ่งแต่เจอข่าวนี้ต้องเมาท์หน่อยนะคะ เพราะว่าเจสซี่หรือว่า74ของเราเนี่ยล่าสุดนะคะ ก็คือไปสัมภาษณ์กลางวงนักข่าว นักข่าวก็ถามว่าเออจะลง MUT ไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เจสซี่ก็เลยบอกว่าเพราะว่ามันเปลี่ยนเจ้าของนู่นนี่นั่นเนาะ เจสซี่บอกว่าติดสัญญาของแบบผลิตภัณฑ์หรืออะไรสักอย่างอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เขาบอกว่าห้ามติดสัญญานี่ ถ้าเกิดว่ากฎเปลี่ยนนะคะพรุ่งนี้ลงได้เลย เสร็จปุ๊บบอสณวัฒน์รู้เรื่องนี้ บอสณวัฒน์รู้เรื่องนี้ทำไง บอสณวัฒน์ก็เลยไลฟ์สดนะคะ บอกว่าอ้าวติดอยู่ใช่ไหมก็ติดอยู่ก็ลองมาคุยกันดูว่าติดสินค้าประเภทไหน อย่างเช่นอ่ะสมมติอิงฟ้าอย่างเงี้ยติดซันซิลที่เป็นแชมพู ก็ลองมาดูว่าคุณติดสินค้าประเภทไหน หรือติดอะไรยังไง ถ้าแจ้งก่อน ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่ประเด็นคือคุณต้องชนะไง ถ้าชนะปุ๊บเนี่ย ถ้าชนะหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย คุณถึงจะแบบเขาเรียกอะไร คุณถึงจะมันถึงจะเป็นกระบวนการนั้น แต่ใดๆก็ตามแต่คือ ก็แจ้งเราก่อน ก็แจ้งเราก่อนว่าคุณติดอะไร ติดตรงไหนอะไรยังไง ทีนี้ โอ้โห คราวนี้แฟนนางงามก็คือแบบว่าเฮ้ยฝันจะเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเจสซี่มาปีนี้ก็คือยังไงอะคือ นึกออกไหมเพราะว่าได้ลั่นวาจาไปแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่า สัญญาต่างๆที่เขาติดอยู่เนี่ย มันห้ามประกวดหรือเปล่า มันห้ามอะไรหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งในรายละเอียด แต่ว่าบอสเนี่ยรับทราบ เรื่องราวนี้แล้ว แล้วก็ดูจะไม่ติดใจอะไร แต่ว่าต้องแจ้งให้ละเอียด ต้องแจ้งให้ยิบว่าสิ่งที่ติดอยู่เนี่ยคืออะไร สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่ทำอยู่คืออะไร อ่ะ ตามต่อว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง ขอวิ่งก่อนนะ เป็นไง ฉันรายงานข่าวให้พวกเธอด้วย แล้วก็ฉันก็ออกกำลังกายด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานี่ หมายถึงว่าถ้าแบบทุกอย่างเคลียร์กันได้นี่ปีนี้สนุกมากเลยนะ เราคุ้มสุดๆ ได้ทั้ง production ได้ทั้งคนเก่งๆมา ไม่แน่นะ ปีนี้แบบนะ ไม่แน่ ถ้าเจสซี่มานี่คือมันคูณ2เลยนะ พวกเธอคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ พวกเธอคิดว่าเจสซี่จะมาจริงไหมหรืออะไรยังไง ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วถ้ามาเธอคิดว่าน่ากลัวไหม กับคู่แข่ง ที่จะต้องเจอกับวีนาเจอกับแพรวนิชหรือเจอกับใครหลาย ๆ คนที่ ยังไม่ได้เปิดการ์ดออกมา MU ปีนี้สนุกแน่นอน